อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ตัวกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน อยากจะร้องดังดังทำให้เธอบอกฉันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องจะร้องให้ดังดังว่าฉันนั้นดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป
เอาละครับท่อนต่อไปนะครับอยากฟังเสียงทุกคนร้องด้วยกันดังๆได้ไหมครับ ใครร้องได้ใครลุกขึ้นมาเต้นร้องด้วยกันขอให้รวยๆกันทุกคนเลย
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ตัวกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน อยากจะร้องดังดังทำให้เธอบอกฉันว่ารักมากมาย ฉันจะร้องจะร้องให้ดังดังว่าฉันนั้นดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สนุกไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เรามาถ่ายรูปกันดีไหม
ชมน้องคริสคนเดียวเหรอคะ
เก่งทุกคนเลยขอเสียงให้กับทุกคนบนเวทีหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
เราควรจะตั้งท่าถ่ายรูปสวยๆ
ดีไหมครับ
ดีเลย
ให้กับ
เรามาถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคนนะครับผม
คุณผู้ชมเนาะ
จังหวะนี้แหละถ่าย
เออ
story ได้เลยนะครับ
อย่าลืมบอกต่อนะคะ ยังเล่นอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ
ใช่ครับว่า
พร้อมนะคะ
อุ๊ยหน้าหน้าลูกแม่ โอ้โห
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ถ่ายแล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ
ภาพนิ่งนะครับ ไม่ใช่ภาพเงียบนะฮะ
เสียงได้เนาะ
เฮได้นะครับเฮได้เฮ้
เอาเฮหน่อยหนึ่งสองสาม
หันมาเซลฟุ้งเซลฟี่ได้นะฮะ
ใช่ครับเพราะว่า อ่า
อ่า
ละครเวทีจะอยู่ได้เพราะว่ามีคนดูนะครับผมอย่าลืมบอกต่อด้วยนะครับ
เย
ขอบคุณทุกค้นมากๆนะครับผ
แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะสุดท้ายนี้นะฮะสุดท้ายนี้เออรบกวน
ม
ทุกคนนะครับ
ค่ะ
อยากให้ช่วยหน่อย
อะไร
ช่วยอะไรฮะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของนางเอกของเราครับ Happy Birthday แพรวาพร้อมกันเลย
อ่ะพี่หนุ่มโซโล่
ขอแบบ อาร์ แอนด์ บี สุดๆไปเลย
ครับผม
แพ้แพ้
ขออีกคนด้วยขออีกคนด้วย
Happy ปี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 
ไม่ต้องส่งมานะเพี้ยนแน่นอน
ขอจบจบที่แม่จบที่แม่
จบที่แม่จบที่แม่
จบที่แม่ เร็วเร็วแม่
Happy birthday to
ขอบคุณมากนะครับ